เอาแล้วครับก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนชาว Roblox เนาะ แล้วก็ FC ทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น อีกหนึ่ง EP เนาะ ก็จะจบแล้ว เพราะว่ามัน ไปต่อไม่ได้ละมันยังไม่มีการอัปเดตเนาะเดี๋ยวพี่จะไปลุย <coughs> บอสเนาะบอสผ่านด่านตัวนี้ผ่านไปแล้ว กิจกรรมเข้าร่วมอันนี้เข้าร่วมไปก่อน เดี๋ยวเข้าร่วมมันดีก่อน อันนี้ให้ทำ damage ในเวลาที่กำหนดก็คือ2 นาทีก็เข้ามาก็ยิงยิงยิงอ่ะ ถ้าเกิดเราติด top เราก็จะได้ ของด้วยนะครับ มีคนก็จะเข้ามาเยอะเหมือนกันลงกันตีกล่องใหญ่ๆกล่องนี้ <coughs> โอเคขี้เกียจเดินละ ตีไป <coughs> นี่ยิงยิง ดูว่าจะได้เท่าไหร่ตอนนี้ทำ damage ไป100กว่า M แล้ว เก็บตังค์หน่อยเก็บตังค์หน่อย <coughs> จะได้ตังค์ จะ drop มาให้เรา ยิงเข้าไปทุกคน โอ้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปมาถึงก็ล่าบอสโชว์เด็กไปก่อนนี่ อันนี้ก็คือทำ damage ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะบันทึกเป็นสถิติของเราว่าเราเคยทำได้เท่าไหร่ก่อนหน้านั้น แล้วก็รอบนี้ได้เท่าไหร่ตอนนี้จะครบ 300M แล้ว อีกนิดเดียว ขอสัก 300M กว่า นี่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  อุ้ย ทันปะวะ 350M ทันอยู่ 60 ด้วย นี่เคลียร์ครับ ตึงหนึ่งสถิติ Battle N เหรียญที่ขโมยไป 67.65M โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่ป้าย บิลบอร์ด <coughs> นี่ เจ้าบอสตัวนี้นะ นี่มาเลยดีกว่า โอ้บอสเลือดเท่าไหร่ สิวๆก็มาดีนี่ดู เรามีตอนนี้ ทีมเรามีสีทองหมดแล้วนะ Legendary 3 ตัวนะ จริงๆมันมีเยอะกว่านั้น แล้วก็มีระดับตำนาน เป็นโอกาสสุ่มผมได้มาเมื่อวานดวงดีมากเลย ได้ตอนประมาณตี 3หรือตี 4เนี่ย กดสุ่มเปิดทีละอันเนี่ย แล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนาะ เปิด ชูบ ได้ที่ซ่อม regen เร็วมา โอเค เขาบอกว่าต้องการ 69M จัดไป เดี๋ยวเราไปส่ง quest ก่อน เดี๋ยวเรามารับ quest อีกทีนึง ตีบอส <coughs> ดูตัวสีลุงนี่เป็นอะไรที่แบบโคตร OP อ่ะ เอฟเฟกต์ก็สวย แล้วแม่งได้โคตรยากผมบอกเลย นี่เดี๋ยวเรามีมาตบ บอสมังกรตรงนี้ด้วย ซึ่งนี้ก็เป็นตู้ใหม่เนาะ อัปเดตมาเมื่อคืนก็คือใช้เพชรในการสุ่ม แล้วก็โอกาสที่จะได้ตัว สีลุงด้วย ระดับตำนานแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็นตู้ตัวถัดไปอ่ะ ตู้ที่กำลังจะถึง แล้วก็ตรงนี้มันเป็นการอัปเกรดเนาะ ตอนนี้เพชรเราไม่พอ โอเค เราเดินเลยมา เดี๋ยวเราไปส่ง quest ก่อน ตึ้งหนึ่งได้อะไรจ๊ะ โอ้ ได้เพชรมา250ไม่มี quest ได้แล้วเหรอ แบบต่อไปมันยังไม่มาเดี๋ย โอเค ไม่เป็นไร นี่ นี่ยิงเข้าไป โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนั้นต่อ <coughs> มันจะมีบอสอีกตัวหนึ่ง เราขยี้มันให้หมด มันไม่มี quest ให้แล้วนะ กล่องเหมือนตีตัว ตีบอสตัวตะกี้ตัวสุดท้ายละ นี่เหลือตรงนี้ แต่ทำไมผมไม่ได้ไข่วะ จริงๆมันมีไข่ Easter egg ด้วยนะ มาดี 3,400,000เหรอ นี่มาดิ เจอเรา damage เราทะลุไปแล้ว เราฟาร์มรอ ทุกเขาทุกคน ถ้าได้ตัวลุงมาอีกสักตัวนึงแจ่มเลยนะ นี่ นี่ยิงไปสู้เขาเอ้ยช็อตเข้าไป โอ้มันตีมัน skill <coughs> โจมตีเดียวป่ะ นี่ปล่อยลูกไฟ นี่เราปล่อยตัวใส่เราเหมือนกัน นี่แน่ นี่แน่ ตายยากจังวะ ผมว่าทำไมเงียบๆโอ้โหลืมเปิดเสียงนี่เอง นี่ นี่แน่ นี่แน่ ตายแล้วนิดเดียวดูดิว่าจะได้อะไรบ้าง ขอตัวลุงมาอีกสักตัวนึง damage เราขึ้นมาเยอะเลย ถึกจังวะ เหลือ 26M 22แล้ว อีกนิดเดียว นี่ นี่ นี่หายไปซะมึง ตึ้งหนึ่งอุ้ยได้เพชร มา100 victory โอเค ได้เพชรมา100นะ เร็วๆนี้ยังไม่มีการอัปเดตนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ไม่ใช่กลับบ้านสิกลับฐาน ถ้าเราจะเอา damage เพิ่มเราเพิ่มจำนวนสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวจะ OP มาก มาดิ บอสมังกรมา สู้เขาทุกคน มันให้เราตีเรื่อยๆจนกว่าลูกน้องเราจะ ตีมองเท่งทุกตัว จังหวะนี้ก็ตีความเสียหายของบอสเพิ่มขึ้น มันก็จะจำกัดไว้นะว่าต้องการเท่าไหร่ตอนแรก2 ล้านครั้งที่2ก็10 ล้านครั้งที่3ก็40 ล้าน แล้วก็จะเพิ่มขึ้น90 ล้าน โอ้ย เอ้ยมันตีเราก็ไม่เข้าเลยนะ ตีไป ตีไปทุกคน นี่ จะ 200M แล้ววะ แม่ง ใช้ skill พายุตีธาตุเลยว่ะ นี่ ต้องหลบอ่ะ แต่มันตีเราไม่เข้าเลยเราก็ตีเรื่อยๆเนี่ยดูตอนนี้ 200M ดูดิว่าเราก่อนตัวละครจะตายหมดเราจะได้กี่ จะได้เท่าไหร่ นี่ช็อตเข้าไป เลือดทีมเราเริ่มลดแล้วว่ะ skill มันแรง จะ400แล้ว400แล้วโว้ย อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วทุกคน เอาสัก500M ก่อน อุ้ยแมงพัดมารวมกันเลย ไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียว ไม่นะ ไม่ถึง 500M ว่ะ เพื่อน regen ไม่ทันจบ ต้องการ 1,000M ความเสียหาย จะได้เพิ่มอีก200โอเค ตอนนี้เราติด top ไหมเนี่ยไม่ติดด้วย ก็คือมันบังคับให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้เรามีอยู่ 1,400 เกือบ 1,500 แล้ว คอมที่การอัปเกรด ใคร add เพื่อนมาเยอะแยะไปหมดแล้วเนาะ 1,700 เนี่ย เป็นการสุ่ม ได้มาก็จะได้เลย 1.17M ต่อตัว ก็คือ damage แม่งโคตรโคตรเยอะ แล้วก็ไม่มีนะ มีแต่พวก กุกกวก ไปดูตรงนี้ up tier ก่อน 400 ไป tier 7จริงๆต้องเอาเพชรไปสุ่มหา Legendary อีกตัวก็ได้นะ แต่มันก็ได้ยากอยู่ ไม่ใช่ Legendary มันระดับตำนานเลย ตรงนี้มาแล้วกัน tier 9 <coughs> นะครับ เบอร์ 83 มี skill เด้งเลือด ติดตัวเนาะ เป็น tier 8 อันนี้เป็น tier 5 มีเพิ่มอัตราการ drop coin อันนี้ยังไม่มี เนี่ยยังไม่มี เราต้อง up level ให้มันไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะใครมันตีกูมาอีกวะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปฟาร์มเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ คอนเทนต์ก็หมดแล้วเดี๋ยวรอมันอัปเดตใหม่แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้น้องๆดูกันอีกต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะ 6.2M การนำ กระดานผู้นำระดับโลก เนี่ยถ้าเราซื้อ น้องหมาเนี่ยอัปเกรดแล้วก็อัปเกรดตรงนี้ให้มันเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆมันก็จะดีมากเนี่ยถ้าเกิดเราอัพเป็น 2.87 แล้ว เอง โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอบหน้า น่าจะไปเล่นโซนิกสายฟรีเหมือนเดิม ไม่เติมนะครับไม่เติมย้ำไม่เติมเน้นขยันอย่างเดียว เพราะว่า จะได้น้องๆดูว่าสายฟรีมันก็สู้ได้แต่ก็มันไม่เก่งเท่า กับสายเติมหรอกไอ้พวกเติมมันก็แบบไปไกลไวกว่าปกติอยู่แล้วไง นะโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย